สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แบบตามหน้าปกนะคะ เป็นกางเกง ขาสั้น ก็จะเป็นขอบเอวสูงนะคะ ซิปหน้า มีกระเป๋าปะ มีฝานะคะ ใบใหญ่ๆ ก็ปลายขาจะมีเบิ้ลนะคะ ด้านหลังก็คือ เรียบๆมีเกล็ดตาย ก็ทำอยู่ที่เอวสามสิบนิ้วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษนะคะ เราวัดเข้ามาสองนิ้วค่ะ ได้แล้วก็ตีเป็นเส้นกลางเป้าเลยค่ะ เป็นชิ้นหน้านะคะ ได้แล้วจากริมบนก็ตีเป็นเส้นเอวเลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะ เราจะหาเป้า ก็เป้ายี่สิบแปดนิ้ว ยี่สิบแปดนิ้วก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ สิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วเราทำเป้าสวยๆนะคะ ก็ลบไปสองนิ้วครึ่ง ก็เหลือสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ จากเส้นเอวก็วัดลงมาค่ะ สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ได้แล้วก็ตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะ ก็จากเส้นเป้านะคะ เราจะวัดขึ้น อันนี้เป้าเขายาวนะคะ เราจะวัดขึ้นสามนิ้ว สามนิ้วเป็นเส้นสะโพกค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เราจะทำเป้ายื่น ก็จากเส้นกลางเป้านี่นะคะ เส้นกลางเป้า เป้ายื่นก็วัดออกมานิ้วครึ่งค่ะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งก็ตีตรงๆมาเลยค่ะ จากมุม เราวัดขึ้น หนึ่งนิ้ว จากมุมนะคะ เราจะโค้งเป้าหน้าค่ะ ก็เราจะหาเส้น เอวนะคะ จากเส้นกลางเป้าเนี่ยวัดเข้า ครึ่งนิ้วก็ตีมานี่เลยค่ะเส้นสะโพก แล้วก็วัดลงมาครึ่งนิ้ว สะโพกนะคะ สะโพกสี่สิบนิ้ว ก็หารสี่นะคะเท่ากับสิบนิ้ว ก็วัดมาค่ะสิบนิ้ว ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง ก็คือสิบนิ้วค่ะ ตีตรงๆไว้ค่ะ กางเกงยาวนะคะก็คือแล้วแต่นะคะขาสั้น ตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว จากเส้นเอวนะคะวัดลงมาสิบเจ็ดนิ้ว ได้แล้วก็ตีตรงๆค่ะ จากเส้น เป้ายื่นนะคะกับสะโพก เราจะแบ่งครึ่งค่ะ จะหาเส้น กลางหน้าขานะคะสำหรับเป็นแนว วางวางเกณฑ์ผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิด ก็มานี่เลยค่ะ จากมุมนี้นะคะ ติ๊กไว้ ก็ได้แล้วก็ตีตรงๆเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็วัดนะคะจากเส้นกลางเป้าเนี่ยว่าเท่าไหร่นะคะ สี่นิ้วก็เบียดเราก็ สี่นิ้วก็เบียดนะคะก็คือวัด ก็คือตีตรงๆเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะสำหรับวางเกณฑ์ผ้า เพื่อไม่ให้ผ้าบิด ก็ได้แล้วนะคะเราจะหาเอว เอวสามสิบ หารสี่นะคะก็เจ็ดนิ้วครึ่ง ก็วัดมาค่ะจากมุมนี้นะคะ เจ็ดนิ้วครึ่ง บวกเกตไปหนึ่งนิ้วค่ะเป็นแปดนิ้วครึ่ง ก็วัดมาค่ะแปดนิ้วครึ่ง ได้แล้วเราก็โค้งเลยค่ะ โค้งสะโพก ก็จะทำปลายบานนิดนึงนะคะ ปลายบานสักครึ่งนิ้ว ก็ตีมาค่ะ ตอนนี้เราจะหาเกล็ด ก็คือเกล็ดด้านหน้านะคะ จากเส้นเอววัดลงมา สี่นิ้วครึ่ง ก็เกล็ดหนึ่งนิ้วนะคะ เราแบ่งข้างละครึ่งนิ้ว ก็เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ได้ในชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราดูชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราก็ตีมาเลยค่ะ เส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้า แล้วก็ความยาว ได้แล้วนะคะ จากริมกระดาษเนี่ยวัดเข้ามา ห้านิ้วค่ะ ห้านิ้ว ห้านิ้ว ก็ตีเป็นเส้นกลางเป้าชิ้นหลังนะคะ กลางเป้า ตอนนี้เราจะหาเป้ายื่น อันนี้คือเส้นสะโพกนะคะ สะโพกเป้า แล้วก็เอว อันนี้ความยาว ก็จากเส้นกลางเป้านะคะ เราวัดเป้ายื่นชิ้นหลังนะคะ สี่นิ้ว จากจุดนี้นะคะ สี่นิ้ว อันนี้เป้ายื่นด้านหน้าและด้านหลังคือใช้เป็นสูตรนะคะ ได้แล้วก็ตีตรงๆค่ะ ตอนนี้เราจะจากเส้นเอวนะคะ เราวัดเข้ามาสองนิ้ว ก็จากเส้นกลางเป้านะคะ เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว จากเป้ายื่นตรงนี้นะคะ เราลงหนึ่งกระเบียด เท่ากับสองขีดนะคะ ได้แล้วเราก็ตีเส้นเลยค่ะ จากมุมนี้นะคะ มามุมนี้ แล้วก็จากมุมนี้ขึ้นไปมุมนี้เลยค่ะ ก็เป็นเป้าหลังนะคะ ทีนี้เส้นเอวเนี่ยเราวัดขึ้น หนึ่งนิ้วหรือสามกระเบียดก็ได้นะคะเดี๋ยวต้องเช็คเป้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะหาสะโพก ก็ สะโพกสี่สิบนะคะหารสี่ก็สิบนิ้ว เราวัดจากเส้นนี้นะคะเส้นกลางเป้าหลัง จากเส้นสีแดงนี่นะคะ วัดออกมาสิบนิ้ว ก็สิบนิ้วนะคะ ชิ้นหน้าเราไม่ได้บวกนะคะก็บวกอยู่ที่ชิ้นหลัง ก็บวกไปครึ่งนิ้วค่ะก็เป็นสิบนิ้วครึ่ง ได้แล้วเราก็ตีตรงๆเลยนะคะ หาสะโพกชิ้นหลังเนี่ย เราจะใช้จากเส้น เป้าหลังนะคะเป้าตรงเนี้ยเส้นเป้าหลังที่เราหาได้ คือมีอยู่ อี พี ที่สองสี่สามนะคะ ช่างวัดจากจุดนี้นะคะคือเส้นกลางเป้า คือเพื่อนๆเปลี่ยนนิดนึงนะคะคือมาวัดจากอันนี้นะคะเส้นสะโพกคือวัดจากเส้น เป้าหลังนะคะจากจุดนี้มานี่ ก็ได้แล้วเราจะหาเอว เอวก็สามสิบหารสี่ก็เจ็ดนิ้วครึ่ง ชิ้นหลังก็บวกมาค่ะก็เป็นแปดนิ้วครึ่ง ตอนนี้เกล็ดหลังนะคะเราก็จะแบ่งครึ่ง อันนี้คือแปดนิ้วครึ่งก็แบ่งครึ่ง สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด ตอนนี้เราจะทำเกล็ดก็ตีเป็น มุมฉากนะคะเฉียงมาทางเส้นเป้าเนี่ย เป็นฉากลงมาเลยนะคะ อยู่ที่สี่นิ้ว จากจุดนี้นะคะสี่นิ้ว แต่นี้เกล็ดก็หนึ่งนิ้วแบ่งข้างละ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วก็คือหนึ่งนิ้วนะคะ ตีมาค่ะเป็นเกล็ดหลัง ก็คืออันเนี้ยหนึ่งนิ้ว จากจุดนี้คือสี่นิ้ว ตอนนี้ได้ในส่วนนี้เราก็โค้ง ตอนนี้ปลายบานขาบานนะคะปลายบาน ด้านหน้าออกครึ่งนิ้ว ด้านหลังก็ครึ่งนิ้วค่ะ เท่าๆกันแล้วก็ตีมาหาสะโพกเลยค่ะ ตอนนี้ในส่วนของขาในนะคะ ถ้าจะแบบทรงบานเลยจะไม่สอบเข้าก็ได้นะคะข้างในอ่ะขาในเนี่ย ถ้าจะสอบเข้าก็สักครึ่งนิ้ว แต่ไม่มีการตีออกนะคะคือเขาจะเดินแล้วจะปัดปัดก็คือไม่เอาตรงก็คือตีเข้านะคะ อันนี้ตีเข้าครึ่งนิ้ว ตอนนี้เราวัดดูในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ถ้าด้านหลังตีเข้าด้านหน้าขาในก็ตีเข้าเหมือนกันนะคะครึ่งนิ้ว ตอนนี้เราวัดจากมุมเนี้ยมามุมเนี้ย เท่ากับ ห้านิ้วครึ่ง นะ เราก็มาวัดขาในชิ้นหลังนะคะ ให้เท่ากัน ก็จากมุม สีแดงนะคะลงมาก็คือห้านิ้วครึ่ง ให้เท่ากับด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วก็แต่งนิดนึงค่ะ เขาจะเข้ากันได้พอดีนะคะคือเช็คนิดนึง ได้แล้วเราก็โค้ง โค้งเป้าหลัง ก็ชิ้นหลังจะหาเกณฑ์ไหม ถ้าจะหาเกณฑ์แบบสำหรับวางผ้านะคะเส้นกลางหน้าขาเนี่ย เราก็วัดเลยค่ะจากเส้นเส้นกลางเป้านะคะ เส้นกลางเป้าสี่นิ้วกระเบียด อันนี้ก็เส้นกลางเป้านะคะก็วัดเข้ามาค่ะสี่นิ้วกระเบียด เส้นนี้จะไม่หาก็ได้นะคะเพราะว่าเราเวลาวางผ้าเนี่ยก็ใช้แบบปลายขาเนี่ย วางกับแนวผ้าเป็นเส้นตรงนะคะ ก็ไม่บิดเหมือนกันนะคะ ก็ได้ก็ตีค่ะ เส้นกลางหน้าขา เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำกระเป๋า ด้านหน้านะคะก็จะปิดเกล็ดนะคะ สำหรับที่แบบว่าไม่เอาเกล็ดด้านหน้านะคะก็ปิดปลายไปเลย อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวเช็คเป้านิดนึง เป้ายี่สิบแปด สิบเอ็ดครึ่ง สิบเอ็ดครึ่งด้านหลัง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกับหนึ่งกระเบียดเกินไปหนึ่งกระเบียด ก็มาลดในส่วนด้านหลังนี่ลงนะคะหนึ่งกระเบียด ปิดเกล็ดค่ะ เกล็ดด้านหลังต้องเย็บนะคะทุกตัว คือก้นเขาจะได้แบบสวยๆนะคะ ขอบตามแบบก็จะเป็นขอบตรงนะคะ เอวสูงประมาณ สองนิ้ว สองนิ้วหรือว่าวัดตามแบบหัวเข็มขัดได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าผ้าหน้าหกสิบก็ไม่เปลืองนะคะ ก็คือความยาวเนี่ยเผื่อนิดนึง แล้วก็เขาเป็นขาเปิ้ลนะก็เผื่อนิดนึง แล้วก็เผื่อขอบไปอีกสัก ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณแปดสิบเซนนะคะ ถ้าหน้าหกสิบ อันนี้ชิ้นหน้า เป็นซิปด้านหน้านะคะ แล้วก็ จากเส้น เราวัดออกมาประมาณนิ้วกระเบียด เขาจะเป็นซิปหน้านะคะ เราก็พับเส้นนี้เลยค่ะ เส้นที่วัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ กิ้งรอยไว้ เราจะทำกระเป๋า ก็คือเวลาวางกระเป๋าก็คือไม่ให้เขาเกินเข้ามาในเส้นซิป ตอนนี้เกล็ดถ้าไม่เอาเกล็ดนะคะ ถ้าจะเอาเกล็ดก็คือเป็นเย็บนะคะ เย็บ เย็บตาย แต่ถ้าด้านหน้าจะไม่เอาเกล็ดแล้วก็ย้ายค่ะ คือด้านหน้าเป็นเรียบย้ายเกล็ดมานิดนึง ย้ายเกล็ดเสร็จแล้วเราก็ปิดตายเลยค่ะอันนี้อันนี้ก็คือไม่มีนะคะคือเราย้ายเกล็ด ด้านหน้าไม่มีเกล็ด อันนี้ปิดตายนะคะ เราก็แต่งใหม่นิดนึง จากตรงนี้ที่เราลงมาครึ่งนิ้วนะคะ ก็มานี่เลยค่ะ ตอนนี้กระเป๋า ก็ลงจากเส้นเอวสัก นิ้วครึ่ง กระเป๋าสักใบใหญ่อยู่นะคะก็ห้านิ้วครึ่ง ก็จะประมาณนี้ ขาเบิ้ล สองนิ้วกระเบียดนะคะสองนิ้วกับสองขีดอะค่ะสองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด เป็นขาเบิ้ลนะคะ แต่นี้กระเป๋า เขาจะมีทวิต ทวิตนอก เราก็ทบเลยนะคะ ก็วัดทวิตเข้ามา หนึ่งนิ้ว เขาจะเป็นทวิตนอกนะคะกระเป๋า จากจุดเนี้ยหนึ่งนิ้ว ก็ตีมาค่ะ เราทำกระเป๋าอยู่ที่ ห้านิ้วครึ่ง ก็ครึ่งหนึ่งนะคะห้านิ้วครึ่งก็เป็นสองนิ้วกับสามกระเบียด จากจุดนี้นะคะ สองนิ้วสามกระเบียด อันนี้คือด้านบนปากกระเป๋า สองนิ้วสามกระเบียดก็คือความยาวเนี่ยให้มากกว่าครึ่งนิ้วหรือว่าสามกระเบียดนะคะ ก็จะเป็น หกนิ้วกับ หนึ่งกระเบียดนะคะ คือความยาวเนี่ยให้มากกว่าข้างบนครึ่งนิ้วหรือว่า สามกระเบียดนะคะ ก็ตัดมุมเขาจะมีตัดมุมนะคะขึ้นมาประมาณสามกระเบียด สามกระเบียด ตัดมุม ก็ทวิตนอกนะคะ อันนี้ก็คือเย็บ เย็บด้านนอกเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้แบะ ก็คือจาก อันนี้เราจะไว้ฝานะคะก็วัดลงมาอีกครึ่งนิ้ว สำหรับสำหรับไว้ตัวกระเป๋า ฝาเราก็ ห้านิ้วครึ่ง ห้านิ้วครึ่งเราก็แบ่งครึ่ง ตรงกลางนี่ใช้สองนิ้วครึ่ง ตรงข้างนี้ใช้นิ้วสามกระเบียดนะคะ พับเส้นกลางก็ ตัดเลยค่ะ ก็ฝาจะมีกระดุมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขอบก็เป็นขอบตรงนะคะ ก็เรียบร้อยกางเกงขาสั้นมีกระเป๋าปะด้านหน้าใบใหญ่ๆนะคะเป็นซิปหน้า ก็ถ้าเพื่อนๆจะดูไซส์เล็กกว่านี้นะคะ เอวยี่สิบหก ก็ อี พี ที่หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ถ้า เอวยี่สิบแปดก็ อี พี ที่หนึ่งห้าแปดนะคะ อันนี้เป็น เอวสามสิบนะคะก็เรียบร้อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ